โอเค สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพาทุกท่านมาชงกาแฟให้ได้ครีมาออกมาเยอะๆนะครับ ด้วยหม้อต้มนะครับ โมก้าพอตแบบนี้นะครับ โดยใช้กาแฟสูตรเบนนะครับ อันดับแรกนะครับ ท่านตวงน้ำก่อนครับ หกออนซ์นะครับ หกออนซ์ มาทำการเทน้ำหกออนซ์ครับ ร้อย นี่ครับ หกออนซ์ เทใส่ หม้อต้มครับ โอเค หลังจากนั้นมาชงตั้งมาชั่งกาแฟครับ เปิดนะครับ แล้วก็ ใช้กรวยวางนี้ครับ โอเค ผมจะใช้ กาแฟ อาราบิก้านะครับ สิบสี่ กรัมนะครับ สิบสี่ กรัม อ่ะ สิบสอง กรัมนะครับ อาราบิก้า สิบสอง กรัม ใช้กาแฟแบบคั่วเข้มครับ เราใช้กาแฟโรบัสต้านะครับ เจ็ด กรัมครับ จะรวมเป็น สิบแปด กรัมครับ หก กรัมนะ หก กรัมนะครับ จะรวมเป็น สิบแปด กรัมครับ ใช้คั่วเข้มกันนะครับ คั่วเข้ม ก็ใส่เข้าไปครับ ประมาณ หก กรัม ก็รวมกันแล้วก็ประมาณ สิบแปด กรัมครับ ใส่แบบไหนก็ได้ครับ นี่จะใส่ตรง ไหนก็ได้ครับ ใส่ลงไปเลยครับ แบบนี้เลยครับ ให้ชั่งรวมได้ประมาณ สิบแปด กรัมนะครับ โอเค สิบแปด กรัมแล้ว โอเค หลังจากนั้นตักกาแฟมาใส่ ตัวกรองครับ โอเคครับ นี่ผมตักใส่ถ้วยเรียบร้อยครับ เทคนิคการชงกาแฟให้ได้ครีมาเยอะๆ แล้วก็รสชาติดีคือ ถ้าคุณบดกาแฟนะครับ ถ้าบดกาแฟละเอียดนะครับ ละเอียด คุณก็ตักกาแฟใส่ถ้วยบัคเก็ตนะครับ ให้กดเวลากดนะครับ กดไม่ต้องแน่นมากนะครับ แต่ถ้าคุณบดหยาบนะครับ หยาบ คุณตักใส่ถ้วยบัคเก็ต แล้วคุณต้องบีบให้แน่นนะครับ เพื่อให้ เวลา น้ำมันร้อนขึ้นมาให้มันได้ สะอาดความอร่อยของตัวกาแฟนะครับ เดี๋ยวผมตักใส่ถ้วยก่อนนะครับ ก็เทคนิคง่ายๆครับ อันนี้ผมบดไม่ค่อยหยาบนะครับ ไม่ค่อยละเอียดนะครับ เดี๋ยวผมกดให้มันแน่นนะครับ ดูนะครับผมตักใส่แล้วก็เกลี่ยๆอย่างเงี้ย ใช้ตัว tamper ครับ นะครับ tamper เห็นไหมครับ ผมบด นะครับก็เป็นก้อน ใหญ่กว่าเม็ดทราย เอ่อ เม็ด เอ่อ น้ำตาลครับ ถ้าคุณบดละเอียดนะครับ มันก็จะเล็กกว่านี้นะครับ แล้วแค่กดลงไปนะครับ ไม่ต้องแน่น แต่อย่างเงี้ยครับ ต้องกดให้แน่นนะครับ เพราะว่า กาแฟมันเม็ดใหญ่นะครับ เวลาบดนะครับ ก็เรียกว่าการหา perfect shot นะครับ นี่ครับ ผมกดลงไปแน่นอย่างนี้เลยนะ นี่แน่นเลยครับ ตักให้เต็มถ้วยนะครับ โอเคครับก็ใช้ tamper กดให้แน่นนะครับ เพราะว่าเรานะครับ ผมบดกาแฟ นะครับ ไม่ละเอียดนะครับ เป็นใหญ่มากนะครับ ก็กด ไปให้แน่นนะครับ เทคนิคมีแค่นี้เองครับ ไม่มีอะไรยากครับ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาต้มกาแฟกันนะครับ วิ่งเบอร์ห้าครับ โอเค หลังจากนั้นก็รอครับ นี่ได้ครีมมาออกมานี่ครับ มันจะล้นนิดนึงนะครับ แรงดันของน้ำครับ ครีมาก็จะล้นล้นแบบนี้ครับ โอเค ก็ประมาณนี้นะครับ เทนมครับผมใช้นมข้นจืดนะครับ สี่สิบมิลลิลิตร นะครับ เอ้ยนมข้นหวาน สี่สิบมิลลิลิตร นะครับแล้วก็นมข้นจืด ยี่สิบมิลลิลิตร ครับ โอเคเราใส่นมข้น หวาน สี่สิบมิลลิลิตร ครับ โอเคก็เทลงไปเลยนะครับ งั้นใช้น้ำข้นจืดนะครับ ยี่สิบมิลลิลิตร นะครับ ยี่สิบประมาณนี้นะครับ ก็ใช้ ยี่สิบมิลลิลิตร นะครับ โอเคก็ประมาณนี้ครับ เทลงไปเลยนะครับ โอเคเราเตรียม นมเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ได้ส่วนผสมนมประมาณ ห้าสิบมิลลิลิตร นะครับ โอเคเรามาต้มน้ำกาแฟกัน เรียบร้อยครับกาแฟสูตรเบนครับนี่ ครับกระจายน้ำประมาณหกออนซ์นิดๆนะครับ ก็ เป็นกาแฟสูตรที่ใช้ขายตาม ในปั๊มดังๆครับปั๊มปตทครับ โอเคครับก็ประมาณนี้นะครับ